สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ <coughs> ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราถึงหน้างานแล้วนะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศการตั้งเวทีค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยไข้ <coughs> เพิ่งฮอดงานค่ะพี่น้องออกบ้านหว่าง อั่น ตีหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้หน้างานค่ะพี่น้องค่ะเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ อยู่ที่วัดนครธรรม สระแก้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ โอ้ ห้องน้ำหลายหลาย ถึงแล้วนะคะทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ฮอดแต่โดนเติบ อันนี้รถลำโพงกำลังสิทำการเคลื่อนมาจอดครับ <coughs> มื้อแลงพบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศหน้างาน ร้านค้าร้านขายแดดแรงค่ะพี่น้องแดดแรงคักมื้อนี้ แดดแรงแดดแรง แดดแรงมากเลยนะคะ ทีมงานค่ะพี่น้อง อีพ่อเพิ่นกำลัง โอ้ยเพิ่นเฮ็ดแบบ สำหรับผู้ใดเด้อค่ะ เวลาเพิ่นสมัคร เปิดรับสมัครสำหรับทีมงานเบื้องหลังเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ การทำงานก็สิประมาณนี้นะคะ <clears throat> ขมปาก โอ๊ย อั่นเว้าพื้นไข้นี่ ไข้มาตั้งแต่อยู่จังหวัด จังหวัดเลย อากาศเปลี่ยนแล้วแบบ เจ็บคออีพ่ออีแม่ เจ็บคอแต่ว่ามันก็ดีอยู่ มันแบบว่า กินยาทันเนาะ อากาศเปลี่ยนซื่อซื่อดอกค่ะ มันเลยไข้ คิดว่ามื้ออื่นมื้อรื้อก็สิเซาแล้วล่ะ จากเลยมาก็นอนเลยพี่น้องคะ นอนแบบ นอนบ่ได้เว้านำไผ ผู้ใดทักมาก็บ่ได้เว้า เราก็มาฟื้นหว่างมื้อวานนี้ตอนแลงแลงค่ะพี่น้อง มันปวดหัว ทีมงานเราก็สิอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ นอน อยู่เทิงศาลา นี่ก็หม้องอยู่ป๋อมแป๋มค่ะ เต็นท์สีดำดำ นอน
สภาพป๋อมแป๋มพี่น้อง
ไข้อีกแล้ว กำลังให้พี่นาโนซื้อ อั่น เจลลดไข้มา ขมปาก
สถานที่เป็นจั่งใด
สถานที่ดีมากค่ะวันนี้ ทั้งหลังเวทีทั้งหน้าเวที สุดยอดสถานที่เลยค่ะ ยกมือให้เลยนะคะ
แคบ แคบหรือกว้าง
กว้างเดะ หน้าเวทีก็กว้าง
เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าสถานที่วันนี้แคบ
แคบอยู่ติ แคบอยู่บ่มันบ่แคบนะ
บ่ ที่เหลียวเบิ่งก็บ่น่าแคบเดะพี่น้อง พอดี
ข้างหน้าคันมันเอากว้างหลายมันก็สิ อั่น แอ้มสังกะสีอิหยังยากค่ะพี่น้องค่ะ
เวลาวันนี้ตีสามถึงตีสี่
อ๋อ ตีสามถึงตีสี่
ประมาณ ประมาณตีสามตีสี่
นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ไลฟ์สดสำหรับพี่น้องถามเข้ามาหลายหลายเนาะ ไลฟ์สดหม่ามี้นะคะ พ่อโจนั่นคือป๋อมแป๋มเป็นคนดำเนินการเอง ป๋อมแป๋มรับเงินจากแม่แล้วก็จ่ายพ่อโจเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอ รอวันไลฟ์สด เพราะว่ามื้อที่เราไปแสดง <coughs> อยู่เลย มื้อนี้ไปแสดงอยู่เลยนั่น ไปหน้างานเพิ่นเก็บบัตรค่ะพี่น้องค่ะ เก็บบัตรแล้ว ทีนี้ถ้าเรา ถ้าเราไลฟ์สด เพิ่นก็คิดว่าคนสิบ่ บ่เข้างานจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยบ่ทันอยากให้ไลฟ์ เพราะว่าเป็นงานเก็บบัตร ก็รองานที่เป็นงานฟรี ที่เป็นงานเจ้าภาพที่ไม่ได้เก็บบัตรนะคะ ค่อยสิได้ไลฟ์ได้ เราก็ให้เกียรติเจ้าภาพเพิ่นนำ อีพ่อเพิ่นว่า เจ้าภาพเพิ่นบ่สะดวก มามื้อนี้มันก็ฮอดตีสามค่ะพี่น้อง มันบ่สอดแจ้ง ก็เลยสิเบิ่งบ่เต็มอรรถรสแหน่ รอก่อนนะคะ แต่ว่าจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว นอนค่ะพี่น้อง โอ๊ย ทีมงานมาฮอดตั้งแต่ตีห้าว่าซั้นค่ะพี่น้องค่ะ สถานที่จอดรถกว้างขวางค่ะ ข้างหลังนี่ โอ๊ย ตีลังกาอยู่ก็ได้ ทางพู้นก็สิเป็นครัว ครัวสาวน้อยลำเพลินโชว์ แม่ครัวก็สิเฮ็ดอยู่ทางพู้นค่ะพี่น้อง หาวนอนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็สิพาพี่น้องไปนอนเถาะตั่วบัดนี้ค่ะ สิพาพี่น้องไปนอน บัดนี้รถเครื่องเสียงก็ทยอยออก รถเครื่องเสียงตอนนี้กำลังกางปีก แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย